อุตส่าห์แสดงออกด้วยมาดคนตรงคนจริงไม่เคยหวั่นเกรงภัยใดๆมาตลอดแต่พอถึงเวลาจะต้องติดคุกจริงโจ้สปอตไลท์นายธรรมรัตน์สุวรรณโพสีกลับเลือกใช้วิธีหนีไปซะอย่างนั้นหลายคนรู้จักนามโจ้สปอตไลท์เป็นอย่างดีแต่หลายคนก็งงๆเขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบแต่เขามาสร้างชื่อเป็นคนดังแห่งเมืองภูเก็ตสื่อบางสำนักเคยอวยเขาด้วยฉายาเจ้าพ่อจอมแฉแห่งภูเก็ตเลยทีเดียวจากการเปิดเพจสปอตไลท์ไทยแลนด์แล้วตัวเขาก็แสดงบทบาทเป็นผู้ตรวจสอบบรรดาตำรวจภูเก็ตทั้งตำรวจท้องที่และตำรวจท่องเที่ยวงานหลักคือเกาะติดแฉการรีดส่วยจากผู้ประกอบการต่างๆในภูเก็ตทำเอาตำรวจเก้าอี้ร้อนเป็นจำนวนมากเป็นไม้เบื่อไม้เมากันแต่ตัวเขาเองก็โดนตำรวจที่ต้องเสียชื่อจากการแฉแบบจริงบ้างไม่จริงบ้างลุยแจ้งความกลับระนาวมีการเปิดเผยออกมาเมื่อปี 2560 ว่าณเวลานั้นโจ้สปอตไลท์ก็โดนแจ้งจับถึง 16 คดีเลยทีเดียวเพจสปอตไลท์ไทยแลนด์พอจับเรื่องส่วยเรื่องการทำงานของตำรวจแบบถึงลูกถึงคนทั้งโพสต์ทั้งไลฟ์สดก็ได้ใจจากผู้ชมจนมีผู้ติดตามแล้วถึง 130,000 คนสำหรับหัวนอนปลายตีนโจ้แม้แต่คนภูเก็ตก็ข้องใจที่มาของโจ้สปอตไลท์เพราะเขาแสดงออกเป็นคนภูเก็ตเสียยิ่งกว่าคนภูเก็ตตัวจริงต่อมาจึงมีการขุดประวัติก็พบว่าเขาเป็นคนกรุงเทพพเนจรมาทำงานเป็นนักข่าวท้องถิ่นในหลายๆสำนักของภูเก็ตแต่ก็เข้ากับใครไม่ค่อยได้สุดท้ายก็ต้องเป็นนายตัวเองเปิดเพจเพื่อเปิดโปงตำรวจตลอดจนนักธุรกิจในภูเก็ตดูเผินๆเหมือนจะดีแต่ก็มีคนจับสังเกตได้หลายๆกรณีโจ้สปอตไลท์ไม่ได้ไปให้สุดทางแต่จะเปิดโปงแบบครึ่งๆกลางๆแล้วเลิกหันไปหาเรื่องอื่นต่อไปจึงเกิดเป็นเสียงร่ำลือว่าพฤติกรรมของเขาเหมือนเป็นการตีเมืองขึ้น ขึ้นต้นด้วยความขึงขังแต่จบด้วยการเจรจาเงียบๆการแสดงออกในลักษณะเป็นขาใหญ่ของโจ้สปอตไลท์นอกเหนือจากการขี่ตำรวจภูเก็ตแล้วเขายังเคยออกมาพูดช่วยเสี่ยอ้วนเจ้าของสถานบันเทิงภูเก็ตที่ฆ่าแฟนสาวตัวเองและคนรักรวม2ศพอ้างว่าเขารู้ลึกรู้จริงเรื่องเสี่ยอ้วนทุ่มเงินซื้อรักจากสาวโคโยตี รวมถึงโชว์ป๋าออกหน้าชนนายศิระเจนจาคะ สมัยเป็นสสกทม.ที่ล่องใต้มาถึงถิ่นของโจ้ แล้วแสดงอำนาจบาดใหญ่วากร้องผู้กำกับสภ.กรณโชว์สื่อ ผลงานนั้นนับว่าเข้าตานักการเมืองระดับชาติถึง2คน คนหนึ่งคือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียาเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยแต่งตั้งโจ้สปอตไลท์ให้เป็นถึงที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรมีการชักผ้าเปิดตัวคู่กันด้วยอีกคนก็นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลแต่งตั้งให้โจมีตำแหน่งอย่างเก๋คือเป็นโฆษกฝ่ายค้านอิสระนั่นเท่ากับว่าโจ้สปอตไลท์กลายเป็นพยัคฆ์เสียบปีกมีฤทธิ์มีเดชในระดับชาติในพริบตาอย่างไรก็ตามเขาปังได้ไม่นานก็พังโดนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เด็ดปีกซะเองจัดการถอดถอนโดยให้เหตุผลว่าโจเอาตำแหน่งไปอ้างกับบุคคลอื่นเพื่อประโยชน์ตนกราฟชีวิตเริ่มตกเขามาโดนนายวิสิทธิ์เอี่ยมวิโรจน์ฤทธิ์เจ้าของโรงแรมป่าตองพารากอนฟ้องคดีหมิ่นประมาทจากการด่าแหลกบนเพจให้เสียชื่อเสียงศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุก2 ปีโดยไม่รอลงอาญาเมื่อปี 2563 ทั้งนี้จำเลยให้การปฏิเสธอ้างว่าตัวเองทำหน้าที่สื่อติชมโดยสุจริตแต่ศาลไม่เห็นด้วยต่อมาศาลอุทธรณ์สั่งพิพากษาจำคุก1 ปีไม่รอลงอาญาเมื่อปี 2564 โดยเหตุที่ลดโทษให้เพราะโจ้สปอตไลท์ยอมรับสารภาพจำเลยยื่นคำร้องขอฎีกาจนกระทั่งเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาศาลจังหวัดภูเก็ตนัดให้มาฟังว่าศาลไม่อนุญาตให้ฎีกาเพราะเป็นคดีโทษเบาและไม่มีเหตุให้ไปต่อถึงศาลสูงสุดให้จบแค่ชั้นศาลอุทธรณ์พอแต่นักสู้ผู้กล้าท้าชนกับความไม่ถูกต้องกลับไม่มาศาลหนีเข้ากลีบเมฆไปซะแล้วคราวนี้เลยเข้าทางตำรวจจากที่ตกเป็นเบี้ยล่างให้จอมแฉมาตลอดได้พลิกสถานการณ์เป็นฝ่ายไล่ล่าบ้างทีมข่าวถอนหมุดข่าวรายงาน